ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มค่ะพี่ๆ น้องนิกก็งงว่าลูกเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมยังไม่นอนนะคะ ที่ไหนได้ค่ะพี่ๆ เขากลิ้งเล่นตรงหลุมของเขาค่ะ เนี่ยค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ กลิ้งเล่นไปเล่นมา พอเขาตรงล็อกเขา เขาก็นอนหลับนะคะ นี่คือวิถีเด็กอ้วนนะคะ พี่ๆจะสังเกตว่าตรงหลุมที่น้องนอนเนี่ย มันจะ slope แบบ พอดีตัวเลยนะคะ น้องเขาขุดเขาทำหลุมของเขาเองนะคะ เพื่อที่จะให้มันพอดีตัวนะคะ ดูค่ะ หน้าก็จะสองสี เพราะว่า ดินตรงน้องเล่น น้องนิกได้ฉีดน้ำพรมๆ ให้แบบ มันเย็นนะคะ ไม่ได้ให้มันเปียก แต่ว่าเป็น มีเย็นๆหน่อยนะคะ น้องก็อยากเล่นสบายตัวแบบนี้ค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ โอ้ย มีความสุขแห้งเนาะลูกหลา เบิ่งดูค่ะพี่ๆ พุงใหญ่ๆ ตึงๆแบบนี้นะคะ น้อง กินอิ่มมากนะคะ วันนี้ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจดี ครอบครัวน้องมินนี่ทุกๆท่านที่ท่านเมตตาสนับสนุนป้อนผลไม้ตาแป๋วนะคะ วันนี้น้องนิกติดธุระต้องกลับบ้านนะคะ ก็เลยมาหาลูกสาวตอนเย็นนะคะ นี่แหละค่ะพี่ๆ เล่นเหนื่อยแล้ว นี่รู้สึกว่าเหมือนลูกจะไม่ค่อยอยากนอนนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า ดินมันเย็นนะคะ อยากจะเล่น ดูค่ะ กระโดดให้พี่หางอีกแล้ว ภาพอาจจะไม่ค่อยชัด น้องนิกขออภัยด้วยนะคะ พอดีว่า น้องนิกถ่ายตอนกลางคืนแล้วหนูก็ซูมภาพด้วยนะคะ พี่ๆ เนี่ยค่ะ เล่นเหนื่อยก็ยืน ที่ยืนนิ่งๆแบบนี้คือเขาอยากนอนนะคะ เด็กอยากนอนแล้วก็ห่วงเล่นนะคะ พี่ๆ ดูค่ะ ดูค่ะ ส่วนพ่อแสนสุขก็ ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ พ่อเหมือนยังไม่ค่อยง่วงนะคะ ยืนโยกเป็นปกติ แต่ว่าเด็กๆเนี่ยกินอิ่มกันแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตาแป๋วดูค่ะ ตาแป๋วก็จะเป็นช้าง 3 สี 4 สีได้นะคะ พี่ๆ เพราะว่าลูกสาวเนี่ย <laughs> เล่นดินแบบโหดมากเลยนะคะ เล่นแบบ ไม่อยากนอน ไม่อยากหลับกันเลยทีเดียวค่ะ ดู รอบๆข้างนะคะ เดี๋ยวน้องนิกซูมออกให้ดูว่า มันค่อนข้างที่จะมืด เพราะว่ามัน4 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ บ้านช่องเขาก็หลับกันหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ดูค่ะ อันนี้ซูมให้เห็นลูกๆนะคะ แต่ว่าความจริงแล้วมันไม่ได้มืดเท่ากับที่น้องนิกซูมออกให้พี่ๆดูเมื่อกี้นะคะ สว่างแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกๆยังไม่อยากนอนนะคะ ยังอยากเล่น ใจอยากเล่นนะคะ ตอนนี้ตาแป๋วแหววยืนนิ่ง ยืนมอง ยืนฟัง พยายามฟังน้องนิกว่าน้องนิกพูดอะไรทำอะไรนะคะ แล้วก็มีอาการง่วงนอนบวกร่วมด้วยนะคะพี่ๆ คือปกติเนี่ย เขาจะนอนช่วง3 ทุ่มนะคะนอนช่วง3 ทุ่ม แล้วก็หลับช่วง4 ทุ่ม แต่วันนี้นะคะ ไม่อยากนอนค่ะ อยากเล่นค่ะ อยากเล่นดินนะคะ ก่อนที่น้องนิกจะถ่ายคลิปวิดีโอนี้นะคะ เห็นเขาเล่นมาได้ประมาณ 20 เกือบ 30 นาทีแล้วนะคะพี่ๆ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายเพราะว่าคิดว่าลูกเล่นเดี๋ยวก็หลับ แต่นี่เหมือนไม่หลับค่ะ เหมือนยังอยากเล่นนะคะพี่ๆ เนี่ยค่ะ นี่เขาเห็นน้องนิกนะคะ เห็นว่าน้องนิกแอบถ่าย เห็นน้องนิกนะคะ ก็เลยหยุดเล่นนะคะ พี่ๆค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ บริเวณขากับบริเวณสะโพกที่เป็นสีเข้มหน่อยนะคะ เป็นเพราะว่าน้อง เล่นดินนะคะ พี่ๆ เป็น ดินเปียกๆหน่อยนึงนะคะ ชื้นๆนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้เย็นๆไล่ยุงไล่แมลงได้นะคะ ดูค่ะ แป๋วแหววตัวแบบ ตุนๆเลยนะคะ พี่ๆ ตันๆเลยนะคะ <laughs> น้องกินอิ่มมากนะคะ ตอนเย็นเราก็มี สับปะรดกับต้นหญ้านะคะ ให้กับลูกๆนะคะ แล้วก็มีผลไม้เหลือของแป๋วแหววจากที่พี่ๆป้อน ตอนเช้านะคะ ก็ได้เก็บไว้ให้ลูกนะคะ แล้วก็ป้อนเขาก่อนนอนนะคะ ก็เลยกินอิ่มนะคะ กินอิ่มมากเลยวันนี้นะคะ ดูค่ะ อยากนอนแหละนะคะพี่ๆ แต่ว่า คืออารมณ์ของเด็ก อยากนอนด้วย อยากเล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะพี่ๆ ก็ช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อยได้พาตาแป๋วออก ถ่ายคลิปบริเวณรอบนอกสักเท่าไหร่นะคะ พี่ๆค่ะต้องขออภัยด้วยนะคะ ในความไม่สะดวกเนาะ น้องนิกขอเซฟความปลอดภัยทั้ง พ่อควานแม่ควานแล้วก็ น้องแป๋วแหววด้วยนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดมัน ก็ระบาดมาหนักเนาะอย่างที่ทุกท่านทราบกันเลยนะคะ ก็ขอเอาความปลอดภัยมาดีกว่าเนาะพี่ๆคะถ้า สมมุติว่ามีน้องนิกหรือว่าลุงอ้วนนะคะ ติดเชื้อโควิดมานะคะ สมมุตินะคะ ลูกๆเนี่ยโอ้ไม่รู้จะอยู่กันยังไงเลยนะคะ พี่ๆสงสารลูกๆนะคะ เราก็เลยป้องกันไว้ก่อนเนาะกันไว้ดีกว่าแก้ดีกว่านะคะ พี่ๆค่ะ ก็เลยอาจจะเห็นคลิปแบบ ซ้ำๆอยู่บ้านบ่อยๆหน่อยนะคะ ช่วงนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ บางทีก็ไปสวนหน่อยนะคะ เพราะว่าที่สวนก็มีแต่บ้านเรานะคะ น้องนิกก็อยากไปทำคลิปอยากไปทำคอนเทนต์นะคะ ที่สถานที่ต่างๆนะคะแต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะคะพี่ๆมัน หนูกลัวจริงๆนะคะมันเป็นมามันไม่คุ้มเนาะ14 วันนะคะ แล้วลูกๆจะอยู่ยังไงใครจะตัดหาอะไรให้กินนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปข้างนอกสักเท่าไหร่นะคะพี่ๆ ช่วงนี้นะคะอดใจรอก่อนนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เดี๋ยวไว้ สถานการณ์โควิดดีขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจัดเต็มกันแน่นอนค่ะพี่ๆ ตอนนี้ตาแป๋วก็กำลัง แบบว่า หาที่แบบที่พิงที่อิงที่นอนแล้วค่ะ นี่นะคะ ไปพิงพี่เสาอยู่แล้วค่ะพี่ๆ ดูค่ะตุตะมากเลยไปถูพี่เสาแล้วนะคะ อากาศตอนกลางคืนวันนี้นะคะร้อนค่ะพี่ๆค่ะ อากาศร้อนนะคะ ดูค่ะดูท่าเกาขาค่ะดูท่าเกาขา เดินไปแล้วค่ะ เดินไปดมไปเล่นไปอะไรต่างๆของเขานะคะพี่ๆเขาก็ แบบ ภาษาเด็กเนาะพี่ๆค่ะ นะคะ ตอนนี้ก็แบบอยากให้พ่อมาเล่นด้วยนะคะอยากให้พ่อแสนมาแบบ มาเล่นมาจับมาสัมผัสด้วยนะคะแต่ เนื่องด้วยพ่อก็ต้องการความเป็นส่วนตัวอยู่มั้งนะคะช่วงนี้ <laughs> ก็เลย ไม่ได้มา เล่นกับตาแป๋วนะคะ พรุ่งนี้นะคะตั้งใจว่าจะพาตาแป๋วนะคะทำบุญ ตักบาตรเนาะแต่ว่าพรุ่งนี้ตรงกับวันพระนะคะเดี๋ยวน้องเล็กกับลุงอ้วนจะไปทำบุญที่วัดตอนเช้านะคะพี่ๆ พรุ่งนี้นะคะ2 มีนาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดของลุงอ้วนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำบุญยามเช้ากันนะคะเนาะพี่ๆค่ะ ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันด้วยนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ2 มีนาคมนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะมี เป่าเค้กให้ลุงอ้วนด้วยนะคะพี่ๆรอชมไลฟ์สดกันเนาะนะคะ มาร่วม เฉลิมฉลองวันเกิดลุงอ้วนนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ตาแป๋ว เป่าเค้กวันเกิดให้พ่อเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่ๆค่ะ อาจจะเป็นช่วงค่ำๆนะคะเนาะ ค่ำๆแบบทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ ร้องเพลง Happy Birthday ให้ลุงอ้วนนะคะกับ ครอบครัวนะคะกับพี่ๆครอบครัวน้องมินนี่นะคะซึ่งเป็นครอบครัวใหญ่ของครอบครัวของเราเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะพี่ๆค่ะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ พูดไปก็จะหลับไปด้วยนะคะ อาจจะน่าเบื่อนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆค่ะ แม่ก็ง่วงเหลือเกินนะคะ แต่ลูกก็ไม่พากันหลับเลยนะคะ สงสัยว่าจะตื่นเต้นกับวันเกิดของคุณพ่อที่จะมาถึงในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวสำหรับ ค่ำคืนดีๆ คืนนี้นะคะ น้องแหววแหววนะคะ กับพ่อแสนสุขนะคะ จะมา บอกฝันดีพี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้พี่ๆนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆท่านนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะพี่ๆ ผิดพลาดประการใดอย่างไรต้องขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันต่อใน คลิปต่อไปนะคะสำหรับค่ำคืนนี้สวัสดีค่ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ Good night sweet dream จ้า บ๊ายบายค่ะ